ไอ้โรคจิต
โอ้ยสวยแล้ว
น้องหญิง
แยกกันก่อนสวยแล้ว
พี่น้ำ ไอ้บ้า
เบี้ยว ทำไมทำแบบนี้ ทำอะไร น้องหญิงรวงทอง เป็นน้องของหญิง ทำอะไรให้เกียรติหญิงบ้างทำแบบนี้ทำไม
ก็ฉันชอบทำไมฉันจะทำไม่ได้ ถ้าฉันไม่ทำกับเขา เธอใช่ฉันไปทำกับคนอื่นแล้ว
อย่าพูดแบบนี้นะ
อ๋อฉันรู้แล้วสิ ฉันว่าฉันไม่ทำกับเธอแล้วก็ได้ ฉันทำกับเธอดีกว่ารุ่งทิพย์
หยุดนะ
เธอเป็นหัวใจของไอ้เบิ้ม งั้นวันนี้ขอโชว์หมัดเด็ดอีกที
น้องหญิงหนีไปเดี๋ยวหยุดนะเดี๋ยวหยุดอยู่นี่นะปล่อยนะ
เบี้ยว อ๋อ
น้องหญิง
พี่หนู พี่หนูจัดการเลยพี่หนูพี่หนูหนูฟ้องพี่หนู
ผิดแล้ว
ไปบอกมันด้วย
ผิดแล้วผิดแล้ว
ระวังนะ ระวังนะมึงอ่ะ
ระวังอะไร
ส้นตีนกูเนี่ย
ผิดแล้ว
ฟ้าหญิง เก้ากระหม่อมขอโทษนะพระเจ้าค่ะ ที่มากวนเวลาของฟ้าหญิงเก้าหม่อมทูลลา
คือ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เออ
หัวเราะนะ หัวเราะหน้าเตะปากแล้วเกินอีบันไลไส้
เป็นอะไร
ชอบใจ
ชอบใจ
ใช่
เขาไม่พอใจไปแล้วเขาเข้าใจผิดไปแล้ว การกระทำแย่ๆการกระทำต่ำๆทำแบบนี้ทำแบบนี้สะใจมากเหรอ
สะใจ
โอ้ สะใจมากเลยไหนลองหัวเราะให้ฟังอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวจัดให้จ้ะ
เอาเยอะๆเลยนะ
ให้ช่วย
โอ้ โอ้โห ชอบใจชอบใจ ชอบใจ อ่ะขออีกรอบอีกรอบ หนึ่ง สอง <laughs>